ห้าสี่สี่สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft วันนี้เรามาอยู่ใน map Parkour นะคะ คือ map กระโดดเอง แต่ตาย ก็ไม่รู้นะคะว่าวันไหนเราจะมา เล่นกับคุณ เอมได้นะคะ เอม คนบอกว่าเอมไหน ก็เอมบูโพเกอร์เฟสนะคะ ไม่รู้แล้ว นี่กระโดดไปเลย กระโดด กระโดด เอ๊ ทีพอ พอเล่นก็ขอโทษทีนะคะ ที่มีไลน์ส่งมา เขาบอกว่าเขาอยากคุยกับ พันก็เลยไม่อยากขอลงคลิปก่อน เพื่อนไม่ว่าค่ะ เพื่อนเขาก็จะติดตามกันนั่นแหละ เพื่อนเขาบอก ชื่อว่าอะไรอยู่นั่นแหละ บอกตั้งห้ากับ ห้าหกรอบแล้ว ก็คุณปิ่นอะไรก็ไม่รู้นะ ปิ่นเรื่องของช่างเขาเถอะ โอ้ แต่เราเก่งนะ เย้เราอุดารสาม อ๋อ ไอ้ด่านี้ที่พี่แท็กบอกว่า เนี่ยพี่ออยบอก ตัง ทำไมมีคนเขียนอะไรเยอะจังเลย ชุม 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 ทำไมไม่ยอมคุยหา คุย คุยหาให้เหรอครับ อยู่สุดเขตประเทศไทยเชียงรายเลย อู้ตาย แบะ ได้เหมือนกันนะ ชมพูยังไม่ได้ลงเลยอะเล่นก่อนนะคะ อ้าวอ้าวเหรอ หมามะนาวอยู่จังหวัดประจวบนะคะไม่ได้สุดเขตขอบฟ้าเลยเลยค่ะ พำตายต่อ โอ้ยเราที่กระบี่กระบี่เหรอ มันไม่ มันอ่าน ก็ขออ่านไลน์เพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนเขาอะไรมาเขาบอกว่าเอ้ยไม่ไปไม่น้อยอ่ะ ไกลกว่านั้น ก็อย่าโอเค อย่าลานะคะ พี่เขียวยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้โอ้ย ไปจะลาหาทำไมเหรอ ก็คุณไม่รู้โอ้ยดู วิวว้าว อุ้ยแหลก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  ที่เมื่อกี้นะ โอ้โหแปะ ตาย นี่คือบอกว่าวันนี้จะจะจะจบยังจะไม่จบก็จะจบแล้วมั้งไปดูเพื่อนเลย อ้าวฟ้า ตายเลยอ๋อเข้าใจแล้ว ถ้าเราไปตกสีแดงนั้น หรือว่าเราได้พันก็ต้องโอ้ย ไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวหาการตาย เป็นล้านครั้งเลยมั้ง ไม่ไม่ไม่ใครผ่านด่านนี้หรอกเนอะเนอะเนอะ มีแต่พี่แท็กเกอร์ zaza ว่าไหมมีคนนึงอ่ะก็เขียน skin พี่แท็กเกอร์ แล้วก็พี่ออยแล้วพอแล้วคนมาเล่นคนนึงก็บอกเอ้พี่ออยนี่มา พี่แท็กนี่ว่าเหมือนกันเลยแต่เราแต่ฉันว่าพี่แท็กกับพี่ออยเขาไม่เล่นในโทรศัพท์เขาเล่นใน คอม โอ้ด่านสามตายแน่ โอ้ไม่ เดี๋ยวปรับเป็นเกียร์นะคะ เกียร์สิบเกือบลบแน่ อ่ะ ดูก่อนนะ เป็นยังไง โอ้ด่าน เราลองดูเราจะไปกลัวกันนะ โอ้ อะไรยังไงวะ ยังไงอ่ะเราผ่านได้ยังไงอ่ะ งงอ่ะ อ๋อเป็นเกียร์ทีฟอยู่อ้าวไปขึ้นฝั่งชมมาขึ้นฝั่ง มาขึ้นฝั่งชมพูอ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้า อีกแล้ว ทำไมอ่ะ มันเอา คนไม่เก่งเลยเหรอ ไม่ตายเก่งบ้าล่ะ เดี๋ยวปรับไปสบายวัวตอนไม่อยู่น้ำแข็งเลยนะ นี่น้ำแข็งก็ง่าย ลื่นเอาว้าตกเลย ขึ้นไปเลยฮะโกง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  หน้า creeper โอ้โหเอ้ยเอ้ย จ้านี้ด่านนี้ง่ายง่ายง่ายเอาตาย ไปลงอะไรไปเนี่ย แพะเออเออ ไม่รู้ไม่เคยกระโดดหรอก เอาแน่อ้าย
มีวันกลับไป
เทสฉันจะมากล่าวคำอำลาเธอ
เร็วเสีย ถ้าเราไม่ถ้ามันไม่ดีเลยเราจะ อ๋อ ดาราว่าโคตรง่าย นะ นะ ตายเลยบอกโคตรง่าย ตายเลยบอกว่าโคตรง่ายเลย ชุบเฮ้ยไม่ติดไฟเหรออ้าวลงลงลง
โชคดีนะ
ลงแบบโอ้โห กระจกบ้าอะไรวะเนี่ย ไม่ได้ภายในหนึ่งก็ โอ้โห ว่าอะไรจะ ดีขนาดนี้อ่ะ
สวัสดีคุณเอสคา
อันนี้เธอ ไม่ใช่หรอ
ว่าไงแคปตัน
อ๋อทำไมมันจะมีห
คุณคือัแคปตัน
ว creeper
งานทรปีคาน่าเลสเตอร์คิงอดีตนักโทษในเรือนจำกลางแห่งรัฐนิวยอร์ก
น่าจะไปง่ายนะ เอาไหม หัว creeper น่าจะไปง่ายนะ พูดออกทำไมเนี่ย
เขาสะดวกจากงานที่บางครั้งไม่ปฏิเสธ
แล้วก็นี้ฮะ ก็
ผมเกรงว่ามันจะมีพนักงานเป็นอดีตนักโทษนะ แต่ถ้าเอจีซีเข้มแข็ง
ลองเปิดโลกก่อนนะ creeper
ว่าไงนะ
อ้าว อ้าวอ้าว
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
งานที่
creeper เกิดอะ มาปิด map ดีกว่า creeper เกิดอะ หนีเร็ว ชนะเร็ว จุมจุม
ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีมันเนอะ
อะไรวะ
ขอโทษนะคุณที่ตอนนี้คุณกล่าวหาว่าเทสมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากนะ
อะไรอะ
คุณครับเพื่อนคนหนึ่งที่รู้ดีว่า
ทำไม
เราเองสนับสนุนการว่าจ้างคนผิวสีนะครับ
อ๋อ
นั่งลง
งง แป๊บ
เรามี
ใครจะไปได้แล้วเออ ว้าว สวยจังว้าวจบไปเลย นานนี้เราจะไม่เล่นนะคะ เพราะว่าโคตรยากเลย ไอ้อย่างนี้ยังไม่ได้ทำเลย แค่บินไปอย่างเดียวนะ เออด่านนี้ไม่ได้เลยบันได โอเค อ๋อเราตายตาย เพิ่งบินอยู่บายบาย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ถ้าทำไม่ได้ก็กรุณาเปลี่ยนครีเอทีฟนะคะ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนเป็นครีเอทีฟก็ขอกรุณาไป สถานีเลยนะ ก็วันนี้เรามาอยู่กับ map ที่เกลียดที่สุดในจักรวาล เย้ บาย